สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน โวลต์ครับโวลต์ logic นะครับ logic 0มีโวลต์เท่าไหร่ครับ logic 1มีโวลต์เท่าไหร่นะครับ ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับเบอร์นะครับ AT89S51 จะมองเห็น logic 0ที่โวลต์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมองเห็นเป็น logic 1ที่โวลต์เท่าไหร่นะครับ แต่ในการทดลองผมใช้ AT89S8252 ในการวัดจริงนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า มัน AT89S8252 นะครับใน Data Sheet นะครับ ใน Data Sheet คุณสมบัติเหมือนกับ AT89S ของ AT89S8252 นะครับ เหมือนกับ AT89S51 นะครับ หรือ AT89C51 นะครับ AT89S51 AT89S52 AT89S53 อะไรเนี่ย มันจะมี Data Sheet ที่เหมือนกันนะครับ คุณสมบัติมันจะเหมือนกันนะครับ ต่างกันที่เบอร์ AT89S 8252 เนี่ย มันจะมี EEPROM เพิ่มขึ้นมานะครับ logic 1คืออะไรครับ logic 1ก็คือไฟครับ logic 0ก็คือ ground ครับ ในการทดลองเนี่ยจะใช้ไฟที่ VCC 5 โวลต์นะครับ 5 โวลต์เต็มนะครับ โดยใช้เบอร์ AT89S8252 ในการวัดนะครับ logic 1วัดแล้วนะครับ logic 1เนี่ย วัดแล้วจะอยู่ในช่วง 1.3 ถึง 5 โวลต์นะครับ ถ้าอยู่ในช่วง 1.3 โวลต์ถึง 5 โวลต์เนี่ย อยู่ในช่วงนี้นะครับ จะมองเห็นเป็น logic 1ส่วน logic 0เนี่ยจะมองเห็นตั้งแต่ 0 โวลต์นะครับ จนถึง 1.2 โวลต์นะครับ อันนี้จะมองเห็นเป็น ground นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะมองเห็นเป็นไฟนะครับ ครับ และการที่จะ สั่ง logic 1เนี่ยครับ มันจะต้อง มี R pull up ภายในนะครับ ที่ผมทดลองใช้ R แบบ R มี R pull up ภายในนะครับ ใช้แบบ R pull up ภายในนะครับ ส่วนถ้าไม่มี R pull up ภายในก็ทำงานได้ไหมครับ ก็ทำงานได้ครับ แต่ตรงนั้นผมไม่ได้เอามาวัดนะครับ ในบทนี้จะสอนแต่ ว่าใช้ R pull up ภายในนะครับ ว่าจะได้ช่วงนี้นะครับ ส่วนใช้ R pull up ภายนอก นะครับ ในกรณีพอร์ตศูนย์พอร์ตศูนย์เนี่ยมันจะไม่มี R pull up ภายในนะครับ พอร์ตศูนย์จะไม่มี R pull up ภายในนะครับ เดี๋ยวนะ พอร์ตนี้นะครับ มันจะไม่มี R pull up ภายในครับ พอร์ตศูนย์ นะครับ เราสามารถใช้ R pull up ภายนอกมาต่อได้นะครับ เพื่อเป็น logic 1เข้าไป เป็น input logic 1เข้าไป เพื่อให้ไมโครคอนโทรลเลอร์ทำงานตามที่เราสั่งได้เช่นกันนะครับ แต่ในการทดลองผมใช้ R pull up ภายในในการวัดนะครับ ยังไงครับ เดี๋ยว แล้วสั่งว่าถ้าขา P 2.7 นะครับ เป็น logic 1นะครับ ขานี้ครับ ขา P 2.7 นี่นะครับ ขานี้นะครับ ขาที่ 2.7 นะขานี้นะครับ ขานี้นะครับ เป็น logic 1ก็ให้ ก็เขียนสั่งให้ว่าให้ออก logic 1ให้ output logic 1ออกไปนะครับ ถ้าขานี้เป็น logic 0ก็ให้ output logic 0ออกไปนะครับ ที่ขานี้เขียนคำสั่งออกไปนะครับ เขียนคำสั่งนะครับ เขียนคำสั่งให้มันติดนะครับ ยังไงครับ ในการต่อวงจรที่ทำการทดลองนะครับVCC นี้ต่อเข้าที่ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็ต่อ LED นะครับ LED นะครับตรงนี้ LED นะครับ ซีกนี้เป็นขั้วแอโนดนะครับ ส่วนขั้วที่มีขีดเนี่ยเรียกคาโทดนะครับขั้วลบนะครับจำไว้ว่าถ้ามีขีด เนี้ยคือขั้วลบนะครับ ถ้าไอ้ด้านที่ไม่มีขีดนะเป็นรูปหัวสามเหลี่ยมนะครับ ให้จำไว้ว่าเป็นแอโนดแต่ถ้ามีขีดอย่างเงี้ยก็คือคาโทดขั้วลบนะครับ ขีดอย่างเงี้ยถือว่าลบนะครับ ให้จำไว้ว่ามันเป็นคาโทด เมื่อไฟเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น ground นะครับ มันก็จะกลายเป็นมันไฟตรงนี้ก็จะติดนะครับ และต้องมี R จำกัดกระแสด้วยนะครับ ไม่งั้นไมโครคอนโทรลเลอร์มีสิทธิ์ร้อนแล้วก็พังในที่สุดนะครับ เราต้องเอา R มาจากกระแสนะครับ ที่ 150 โอห์มครับ LED จะติดอยู่ประมาณ 8 มิลลิแอมป์นะครับ เวลาใช้ LED ใช้แบบ ultra LED นะครับ แค่ 8 มิลลิแอมป์ก็สว่างจ้าแล้วนะครับ ถ้าไปใช้แบบ LED ที่ ความ luminance ต่ำ ความสว่างต่ำนะครับ มันจะต้องใช้ 10 กว่ามิลลิแอมป์ขึ้นไปนะ จึงจะสว่าง แต่อันนี้ใช้แค่ถ้า ultra LED นี่ 2 มิลลิแอมป์ 2 มิลลิแอมป์ก็สว่างแล้วนะครับ ก็เริ่มสว่างนะครับ มันจะสว่างกว่ามากเลยนะครับ 8 มิลลิแอมป์นี่ก็สว่างแบบ กลางแดดก็เห็นเลยนะครับ 8 มิลลิแอมป์เอง ultra LED นะครับ ใช้ ultra LED ทีนี้ เราใช้ LED อย่างนี้นะครับมาต่อนะครับ ถ้าอันนี้ output เป็น logic 0ก็ติด ถ้า output เป็น logic 1ก็ดับนะครับ เพราะไฟกับไฟมันติดไม่ได้นะครับ แล้วแรงดันตกคร่อมมันจะอยู่ที่ 1.7 โวลต์นะครับ ตรงนี้นะครับ LED เนี่ยตกคร่อม 1.7 โวลต์นะครับ ส่วนการคิดค่ากระแสตรงนี้นะครับ เดี๋ยวบทต่อไปจะสอนนะครับ วิธีคิดค่ากระแสคิด R นะครับ เพื่อมา ว่าเราต้องการกระแสเท่าไหร่นะครับ ก็คิดคำนวณแล้วก็ใส่ลงไปได้เลย ทีนี้ก็ตรงนี้ขา 2.7 นะครับ เป็นขาที่เราจะทำเป็น input นะครับ เพื่อรับ logic 0เข้าไป เมื่อเป็น logic 0ให้ทำอะไร ให้ออก logic 1 0 ตรงนี้ เมื่อมันเป็น logic 1 input เข้ามา เราก็จะให้มันออกเป็น logic 1 ที่ตรงนี้ นะครับ สั่งออกมาได้นะครับ ทีนี้ เราจะสั่ง logic 0 จาก 1 เราใช้ R 2 ตัวนะครับ 1K นะครับ R 1K 2 ตัวนะครับ R ตัวแรกเป็น R คงที่นะครับ ส่วน R ตัวที่2นี่เป็น VR นะครับ ใช้เป็น VR ค่า 1K นะครับ 1K กับ 1K ต่อด้วยกันจะได้ไฟเท่าไหร่ครับ ก็ได้ไฟครึ่งกึ่งหนึ่งครับ เพราะเป็น 1K นะครับ กับ 1K นะครับ หมายความว่าถ้า R มีค่าเท่ากัน ค่าที่ได้ก็คือครึ่งหนึ่งครับ 2.5 โวลต์ครับ ตรงนี้จะมีแรงไฟตรงนี้ 2.5 โวลต์ เมื่อเป็น 1K กับ 1K นะครับ ใช้ไฟ 2.5 โวลต์ในการทดลองนะครับ ส่วน VR โดยเราต้องเขียนคำสั่ง ให้เป็น logic 1 ตรงนี้นะครับ ขานี้มันจะเป็นขาที่มี R pull up ภายในนะครับ เราสั่งให้เป็น logic 1ใส่ logic 1 ไว้นะครับ มันจะมีกระแสซอสออกมาเพียง 10 ไมโครแอมป์นะครับ และมันจะเกิดกระแส ghost และแรงดันผี แรงดัน ghost ได้นะครับ ดังนั้นเราจึงต้องใช้ R 2 ตัวนะ R ตัวนี้มาเพิ่มกระแสนะครับ ผมใช้ R ตัวนี้มาเพิ่มกระแสให้นะครับ ถ้าไม่ใส่มันจะทดลองไม่ได้นะครับ เพราะมันจะเกิดแรงดันผีขึ้นมา มาหลอกเลยนะครับ มาหลอกมาหลอนทำให้ไม่สามารถทำงานได้ ไม่สามารถทดลองได้นะครับ เสร็จแล้ว VR อันนี้คือเราเขียนให้เป็น logic 1นะครับ เพื่อให้มันเป็นรับกระแส input รับแรงไฟเป็น logic 1 logic 0รับเป็น input นะครับ input logic 1 input logic 0 จากการปรับ VR ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้เราก็ เขียนคำสั่งตามเงื่อนไขอันนี้นะครับ ถ้าเป็น logic 0เนี่ยก็ให้ออก logic 0 ตรงนี้นะครับ ให้ออก output ออกไปกราวนะครับ และให้ output ไฟออกไป ส่วนอันนี้ก็เป็น input อย่างเดียวนะครับ input ไฟเข้ามานะครับ input กราวเข้ามาครับ ส่วนอันนี้ก็ output นะครับ output ไฟออกไปนะครับ output กราวออกไปนะครับ คือหมายความว่าทำงานตรงกันข้ามนะครับ อันนี้ output นะครับ อันนี้เป็น input นะครับ ส่วน VR นะครับ VR นี่ก็คือขาริมกับขาริมนะครับ เมื่อเรามิเตอร์มาจับตรงขาริมกับขาริมเนี่ยครับ จะได้ 1K นะครับ เพราะเราใช้ค่า VR 1K นะครับ เมื่อเราทำการวัดจับที่ขาริมนะครับ กับขาริม จะได้ 1K นะครับ ส่วนตรงนี้คือขากลางนะครับ คือขากลางก็คือต่อกับกราวนะครับ ขาริมอันนี้นะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์นะครับ ส่วนอันนี้คือตัวจริงนะครับ ตัวจริงมันจะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เอาสกุลไลไข เมื่อหมุนมาทางขวานะครับอันนี้ก็จะเลื่อนมาทางขวานะครับ เลื่อนมาถึงตรงนี้นะครับ0โอห์มนะครับ เมื่อหมุนมาทางซ้าย อันนี้ก็หมุนมาทางซ้ายนะไหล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 มาที่นี่ครับ ไหลมานะครับ คือ หมุนขวาหมุนซ้ายจะได้เท่าไหร่นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเราอยู่ซีกไหนนะครับ ถ้าอยู่ซีกนี้กับอยู่ซีกนี้มันก็จะกลับทางกันนะครับการหมุนก็จะเพิ่มลดต่างกันนะครับ ในการใช้งานในนี้เราใช้แค่2ขาเท่านั้นนะครับส่วนขานี้ปล่อยลอยไว้นะครับ ขานี้ปล่อยลอยไว้ไม่ได้ใช้งานนะครับ เราจะใช้ เดี๋ยวนะอันนี้คือขาริมนะครับขาริมก็คือขาริมนี้นะครับ ขาริมของสัญลักษณ์นี้ก็คือขาริมของจริงนี้นะครับ ส่วนขาริมอันนี้ก็อยู่ขาริมอันนี้นะครับขาริมขวานี้นะครับ ส่วนขากลางนะครับ ที่ต่อลงกาวนะครับ ก็คือขากลางนี้นะครับ คือจะใช้ขาไหนต่อลงกาวก็ได้นะครับแต่ในการทดลองนี้ผมใช้ขากลางนะครับ จะใช้ขาริมต่อลงกาวก็ได้นะครับแล้วใช้ขากลางต่อเข้าไปในนี้ก็ได้นะครับ มันต่อได้2อย่างนะครับ ทีนี้ ขากลางเมื่อต่อลงกาวอย่างนี้นะครับ เมื่อเราหมุน ตัวนี้นะครับ มันก็จะเลื่อนอย่างนี้นะครับ สายสีดำขั้วดำเนี่ย มันจะทำการเลื่อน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 มาติดนี่นะครับ มันก็อย่างนี้วิ่งอย่างนี้เลยครับลงกาวอันนี้ก็เท่ากับ0โอห์มนะครับ0โอห์มเลยครับ แต่ถ้าเกิดเราเลื่อนไอ้ตัวนี้หมุนตัวนี้กลับมาทางนี้นะครับมันก็จะไหลไหลไหลกลับมานี้มันก็มาแตะนี้ครับเวลาไฟวิ่งมามันก็ผ่านนี่เต็มๆเลยนะครับ 1K แล้วก็มาลงขาดำนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้ มันก็ได้ 1K นะครับ ถ้าเราปรับไปทางนี้ 1K นะครับถ้าปรับมาทางนี้สู่ตรงนี้ขาดำนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น0โอห์มนะครับ ทีนี้ เราก็เอาขานี้ต่อเข้าขานี้ครับ P2.7 นะครับขาริมนะครับ ต่อเข้าขา P2.7 ส่วนขากลางก็ต่อเข้าที่ ลงกาวเลยนะครับลงกาวครับส่วนขานี้ปล่อยลอยไว้นะครับ นี่มิเตอร์ดิจิตอลนะครับใช้มิเตอร์ดิจิตอลในการวัดนะครับเพราะมันจะสูญเสียน้อยกว่านะครับ และได้ค่าที่แม่นยำสูงกว่านะครับเนื่องจากความต้านทานภายในของมิเตอร์นี้สูงนะครับ ให้ปรับ detector ไปที่โวลต์ DC ครับ แล้วก็สายสีดำจิ้มลงไปที่กาวนะครับ สายสีแดงก็จิ้มเข้ามาที่ตรงนี้นะจับมาที่ขา P2.7 นี่นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราปรับตรงนี้มาทางนี้นะครับ มันจะได้0โอห์มนะครับ หรือจะได้เป็น ground นะครับ มันจะเป็น ground นะครับ ก็เป็น logic 0นะครับ เราเขียนสั่งว่า logic 0ให้ปล่อย logic 0 output ออกไปครับมันก็จะติดนะครับ LED ตรงนี้ก็จะติดเลยนะครับ มันจะเห็นตั้งแต่0โวลต์นะครับถึง 1.2 เท่าไหร่นะครับ0โวลต์ถึง logic 0จาก0โวลต์ถึง 1.2 โวลต์นะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้นะครับ จากตรงนี้0โวลต์นะครับ เมื่อเราปรับลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง 1.2 โวลต์ตรงนี้นะครับนี่นะครับ มันจะมองเห็นเป็น logic 0นะครับ ก็คือ LED จะติดตลอดเวลานะครับ แต่เมื่อเราปรับลงมาอีกนิดนึงนะครับ มันก็จะกลายเป็นบวกนะครับ เป็นไฟบวกนะครับ ไฟบวกเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับไฟบวกเริ่มต้นที่ 1.3 โวลต์นะครับ ถึง 5 โวลต์นะครับ จะเป็นกลายเป็นไฟบวก หรือเป็น logic 1นั่นเองครับ เมื่อเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆ มันก็เป็น 1.3 แล้วใช่ไหมพอมัน 1.3 มันก็เป็น logic 1พอเป็น logic 1ปั๊บเราเขียนว่า logic 1ให้ output logic 1ออกไปนะครับ เมื่อ input logic 1มาก็ให้ output logic 1ออกไปนะครับ LED ก็จะดับนะครับ LED ก็เป็นไฟอย่างนี้นะครับ ไฟกับไฟไม่ติดนะครับ ดับ 1.3 ลงมาจนถึง 5 โวลต์ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อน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 ลงมาลูกศรก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงปลายนี่พอดีนะครับ พอลูกศรมาเลื่อนอยู่ตรงปลายนี่ปุ๊บ มันก็จะเต็ม 1K เต็มๆนะครับ แรงดันตกคร่อมตรงนี้จะกลายเป็น 2.5 นั่นเองครับ เลื่อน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 ลงมานะครับ หมายถึงว่า 1.3 จนถึง 5 โวลต์นะครับ แต่เลื่อนลงมาจริงๆแล้วเลื่อนลงมาสุดปุ๊บมันจะแค่ตรงนี้จะไม่ใช่5โวลต์นะครับ มันจะเป็นแค่ 2.5 โวลต์เองนะครับ เลื่อนเลื่อนมา 1.3 นะครับ ก็คือหมายความว่า 1.3 ถึง 5 โวลต์เนี่ยเป็น 1 นะครับ ก็เขาจะก็ input เป็น logic 1เข้าไป แล้วก็ส่งออกมานะครับ ส่ง logic 1ออกมา แล้วถ้าเข้า logic 1เราจะส่ง logic 0ออกมาก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการเขียน source code นะครับ โค้ดภาษา C นะครับ แล้วแต่เราเขียน หรือจะเขียนโค้ด assembly ก็ได้นะครับมันก็สั่งงานได้เหมือนกัน แต่ assembly จะทำงานเร็วกว่า แค่นั้นเองทีนี้ก็ยังไงครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ LED ทำงานได้อย่างไรนะครับ เมื่อเราปล่อยเขียนมาให้ output เป็น logic 0ปุ๊บนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ground นะครับ ไฟก็จะวิ่งจากตรงนี้นะครับนี่ผ่าน R จำกัดกระแสนะครับ ให้เหลือ 8 มิลลิแอมนะครับ เพราะ IC ตัวนี้ห้ามเลย 10 มิลลิแอมต่อขานะครับ 8 มิลลิแอมใน Data Sheet บอกไว้นะครับ เข้ามา 8 มิลลิแอมเข้ามาในนี้ครับ แล้วก็มาลงกาวตรงนี้ ครบวงจรครับ ไฟติด LED ก็สว่างครับ ตรงนี้ก็จบแล้วนะครับ อันนี้ต่อกาวนะอันนี้ต่อไฟ ไฟวิ่งเข้าไปในตัวมิเตอร์เข็มไอ้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็มาลงกาวตรงนี้ ครบวงจรโวลต์ก็จะขึ้นมานะครับแล้วมีอะไรอีกไหมครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วนข้อมูลตรงนี้ก็มาเอาได้นะครับที่ นี่นะครับ ใต้วิดีโอที่ท่านชมอยู่นะครับ ท่านก็คลิกเข้ามานะครับ แล้วก็คลิกสารบัญนะครับไมโครคอนโทรลเลอร์ แล้วก็มาคลิกสารบัญตรงนี้นะครับ มันก็จะหาได้นะครับ ผมเขียนไว้แล้วนะครับ อยู่ในนี้ ให้มาเอาตามเว็บไซต์ที่ผมเขียนไว้ด้านล่างของ วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ ติดตามบทต่อไปครับ ขอบคุณครับ